ราศีไหนในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้บ้านใหม่รถใหม่ ราศีสิงห์ ราศีสิงห์มีดาวพฤหัสเข้ามาทับดวงการเงินนะครับทำให้มีโชคลาภทางการเงินจะมีเงินทองก้อนใหญ่ไหลมาครับมีโอกาสจะได้บ้านใหม่รถใหม่นะครับถ้าอยากจะเสริมดวงให้เร็วขึ้นนะครับก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่าไปทำสังฆทานถวายน้ำเปล่านะครับแล้วก็ถวายน้ำมันตะเกียงก็จะดีครับ อีกราศีหนึ่งที่ปังไม่แพ้กันนะครับก็คือราศีธนูครับมีดาวพฤหัสบดีเข้ามาทับดวงการเงินเช่นกันนะทำให้มีโชคลาภทางการเงินมีเงินทองไหลมาเทมานะครับก็มีโอกาสที่จะได้รถได้บ้านเช่นกันนะครับถ้าต้องการที่จะไปมูเพื่อให้ชัวร์นะครับก็สามารถไปมูได้เช่นกันนะครับเหมือนกับชาวราศีสิงห์ครับ อีก2ราศีครับที่มีโอกาสจะปังเหมือนกันนะครับก็คือราศีพิจิกนะครับแล้วก็ราศีมังกรสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับมีดาวพฤหัสเข้ามาทับดวงการงานนะก็เรียกได้ว่าชาวราศีพิจิกจะมีโชคจากการทำงานนะครับการมีรายได้พิเศษจากงานพิเศษนะครับ ส่วนราศีมังกรครับก็มีดาวพฤหัสเข้ามาทับดวงโชคลาภนะครับอันนี้สามารถที่จะได้รับก้อนใหญ่ได้เลยนะครับเสี่ยงโชคนะเสี่ยงไปเลยนะครับลองดูนะอาจจะมีโอกาสก็ได้การทำนายดวงชะตาเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่เกิดราศีนี้จะเป็นไปตามคำทำนายทั้งหมดครับขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆอีกมากมายเช่นการกระทำความคิดและทัศนคติของแต่ละคน